รูปแบบ SPR ของไทยภายใต้แนวคิดพีระพันธุ์แบบไหนคนไทยจะได้รับประโยชน์สูงสุด
YWORLD
หลังจากคุณพีระพันธุ์_สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้เดินหน้ารื้อโครงสร้างพลังงานและสั่งให้มีการศึกษารูปแบบการสำรองน้ำมันและก๊าซเพื่อความมั่นคงทางยุทธศาสตร์หรือ SPR เพื่อเตรียมพร้อมรับมือหากมีกรณีสงครามที่อาจนำไปสู่วิกฤตน้ำมันในอนาคตระบบนี้นะคะจะช่วยรักษาเสถียรภาพระดับราคาน้ำมันให้อยู่ในระดับที่รัฐบาลกำหนดได้เองโดยไม่กระทบจากราคาน้ำมันในตลาดโลกทำให้ปัญหาการขึ้นลงของราคาน้ำมันในตลาดโลกเป็นเรื่องระหว่างรัฐกับผู้ค้าน้ำมันโดยประชาชนไม่ต้องเกี่ยวข้องด้วยเป็นการปลดพันธนาการชีวิตของประชาชนจากความไม่เสถียรด้วยสภาวะขึ้นลงของราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในตลาดโลกอย่างสิ้นเชิงโดยมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการร่วมกันใน 3 ด้านหลักได้แก่ ศึกษาการสำรองปิโตรเลียมเหลวหรือ LPG ของประเทศญี่ปุ่น ศึกษาการจัดซื้อจัดหาการกลั่นการส่งออกรวมไปถึงการใช้น้ำมันและก๊าซของประเทศสิงคโปร์ ศึกษาการกำหนดราคาขายน้ำมันส่งออกและที่จำหน่ายการผลิตไฟฟ้า การบริหารจัดการ และการกำหนดราคาค่าไฟฟ้าของประเทศสิงคโปร์กันอย่างละเอียดเพื่อนำมากำหนดเป็นแผนงานพัฒนาระบบสำรองน้ำมันและก๊าซที่เหมาะสมกับบริบทของประเทศไทยให้มากที่สุดค่ะ การสำรองปิโตรเลียมเหลวหรือ LPG ของประเทศญี่ปุ่นนั้น พบว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่นำเข้า LPG ถึง 80% ของปริมาณใช้งาน ซึ่ง LPG นะคะมีข้อดีคือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์น้อยกว่าน้ำมันเชื้อเพลิง ทั้งยังไม่มีเขม่าเกิดขึ้น จึงทำให้ก๊าซที่ปล่อยออกมาสะอาดค่ะ ขณะเดียวกันการขนส่งก็สะดวกสามารถจัดเก็บได้ตลอดเวลา และเก็บไว้ได้เป็นระยะเวลานานทำให้เป็นของเหลวได้ง่าย ช่วยให้การเคลื่อนย้ายได้สะดวกทำให้สามารถจัดส่ง LPG ให้กับเกือบทุกพื้นที่ของญี่ปุ่น ตั้งแต่เขตเมืองไปจนถึงเกาะห่างไกลและบริเวณภูเขา และยังทนทานต่อภัยพิบัติ เพราะ LPG เป็นแหล่งพลังงานที่สามารถกู้คืนได้รวดเร็วกว่าแหล่งพลังงานอื่นๆ เมื่อเกิดภัยพิบัติจึงไม่มีการหยุดชะงักในการจัดหาและขนส่งค่ะ โดยญี่ปุ่นได้จัดเก็บ LPG สำรองเป็น SPR ประมาณ 1.5 ล้านตัน และผู้ค้าเอกชนสำรองเชิงพาณิชย์อีก 1.5 ล้านตัน รวมเป็น 3 ล้านตัน จึงเพียงพอต่อการใช้งาน 100 วันค่ะ ส่วนสิงคโปร์ซึ่งเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการขนส่งที่สำคัญที่สุดในเอเชีย และเป็นหนึ่งใน 3 ศูนย์กลางการค้า และการกลั่นน้ำมันชั้นนำของโลก โดยมีกำลังการกลั่นน้ำมันดิบรวม 1.35 ล้านบาร์เรลต่อวัน ในขณะเดียวกันนะคะ ก็มีปริมาณการสำรองน้ำมันเชื้อเพลิง SPR เป็นน้ำมันดิบประมาณ 32 ล้านบาร์เรล และน้ำมันสำเร็จรูปอีกราว 65 ล้านบาร์เรล จึงจะทำให้สิงคโปร์มีเชื้อเพลิงสำรองเพียงพอต่อการใช้งานภายในประเทศถึง 451 วัน ทั้งนี้นะคะ ผลการศึกษาดังกล่าวจะเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบการพิจารณาจัดตั้ง SPR ของไทยด้วยค่ะ ซึ่งคณะทำงานของรองนายกพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคจะพิจารณาโดยคำนึงถึงผลกระทบต่อภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนเป็นหลัก ถือเป็นหัวใจของการเปลี่ยนแปลงระบบการสำรองน้ำมันและก๊าซค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีการศึกษาการอุดหนุนราคาน้ำมันของประเทศเพื่อนบ้าน เช่น มาเลเซีย อินโดนีเซีย และสิงคโปร์ การสำรองน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อความมั่นคงทางการทหารและประชาชนของไทย ความจำเป็นในการปันส่วนน้ำมันในกรณีที่เกิดการขาดแคลน รวมทั้งแนวทางการบริหารจัดการน้ำมันดิบที่ผลิตในประเทศ เพื่อเปรียบเทียบและสรุปนำมาใช้ประโยชน์ในประเทศให้ได้มากที่สุด เพราะอย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าประเทศไทยถือเป็นประเทศผู้นำเข้าน้ำมัน แม้จะสามารถผลิตน้ำมันเองได้ แต่ก็เป็นส่วนน้อยมาก ไม่เพียงพอต่อการบริโภคในประเทศ จึงต้องมีการนำเข้าน้ำมันดิบเพื่อกันให้เพียงพอต่อการบริโภคของคนไทย ดังนั้นนะคะ การจัดตั้งระบบ SPR จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อช่วยให้ราคาของน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซมีเสถียรภาพและความเป็นธรรม ซึ่งจะเป็นผลดีต่อการบริหารจัดการด้านพลังงานของประเทศไทยอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
YWORLD.